หมิ่นประมาท
อ่า
และ
อ่า
ดูหมิ่นมันต่างกันนะอย่างนี้เป็นเชฟระดับโลกแต่อยู่ๆไปใส่ความเขาว่าเฮ้ยเมนูเขามีหนอนอยู่อย่างเงี้ย
โซเชียลมันเป็นอะไรที่แบบสมมุติพี่ทำอาหารลงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคนมาคอมเมนต์ด่าพี่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันเนี้ยเป็นความผิดซึ่งเอาไปทำหมิ่นประมาทได้ไหม
เวลาที่มีคนมาคอมเมนต์ในโซเชียลเราเนี่ยเป็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกับรายการกากีนัง
กีนัง
วันนี้เรามาแบบบ้านๆนะคะ
บ้านมาก
ครับผม
พื้นของบ้านจริงๆเลย
yes วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันครับ
เรื่องการทำอาหารครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้เรามาธีมบ้านๆนะคะ คอนเทนต์ของเราก็จะเป็นคอนเทนต์บ้านๆที่ทุกคนเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วชื่อ
อืม ใช่
อืม
คอนเทนต์
อ่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอ่ะ
เรื่องหมิ่นประมาท
อ่า
และ
อ่า
ดูหมิ่นมันต่างกันนะ
ต่าง
ต่างกันยังไงอะ
ก็ต่างกันอ่ะ
ก็คือดูหมิ่น อ่ะ หนูรู้ว่าพี่เตรียม
อืม ไม่
อ่ะ ดูหมิ่นคืออะไรคะ
อ่ะ
เอาง่ายๆเลยก็คือดูหมิ่นก็คือการด่าด่าธรรมดามีตัวอย่างไหม
อืม
ขึ้นได้ไหม
รู้ต้องรู้ตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
กูว่าต้องเซ็นเซอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์
อ่ะเอาง่ายๆคือมันคือคำด่าหรือคำพูดจาไม่สุภาพที่เราพูดใส่
ครับ
พูดใส่กัน
ใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้เขารู้สึกไม่ดีอ่ะ
รู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีไหม
บ่อยแล้วชิน ก็คือถ้าเป็นคนอื่นพูดใส่เราเราก็คงจะแบบเอออะไรเป็นอะไร คนจะ <laughs> พวกพี่อะพูดใส่หนูทุกวันอยู่แล้วหนูเลยไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าสมมติว่าแบบกับเหตุการณ์คนอื่น
อ่ะ
หรือคนที่เขาเซนซิทีฟจริงๆมันอาจจะแบบมีผลกระทบต่อจิตใจ
อืม
ไม่ใช่
เขา อีกอันนึงก็คือ
อ่าทีนี้ หมิ่นประมาท
ใช่
พูดง่ายๆก็คือการใส่ความอ่ะ
ครับ ใส่ความก็คือเหมือนเอาเรื่องจริงไหม
หนูอย่างหนูอ่ะหนูบอกพี่เติร์ก
นะ
อ่าอ่า
การ์ตูนบอกว่าพี่ไอ้อะทำกับข้าวไม่อร่อยหรอกแล้วแม่งก็เสือกทำอยู่ตรงเนี้ย
ซึ่งวันนี้ต้องกิน
ไม่แล้วซึ่งมัน
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เออซึ่งมันเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ไม่จริงเพราะพี่
คือ
อันนี้เขา
ทำอร่อยมาก
ไม่ในข้อเนี้ยถึงแม้มันจะจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่ถ้าทำให้บุคคลนั้นน่ะเกิดความเสียหายอ่ะ
เออ
อ่า
อ่า
ก็คือผิด
ต้องดูด้วยนะว่ามันทำให้เขาเสียหายหรือเปล่าเสียหาย
อืม
อืม
ยังไงเสื่อมเสียชื่อเสียง
คือยังไงคือเขาเป็นเชฟระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อันนี้เป็นเชฟระดับโลกแต่อยู่ๆไปใส่ความเขาว่าเฮ้ยเมนูเขามีหนอนอยู่อย่างเงี้ยวันนั้นไป
อ๋อ
เออ
กินมามีหนอนเงี้ย
คิดแค่นี้พอไหม
และถ้าความจริงมันมีกระหนอนจริงๆอ่ะ
มันก็ทำให้เขาเสียหายอยู่นะเอาจริง
เออก็คือถ้ามันเกิดความเสียหายต่อเขานะคะมันก็เข้าฐานหมิ่นประมาทอยู่ดีไม่ว่าจะ
เออ อืม
ใช่
จริงหรือไม่จริงนะผิดหมด
คือแบบสมมุติว่าพี่ไอซ์มันเป็นทำงานแบบเนี้ยแล้วเราบอกว่าเป็นทำอาหารเงี้ยแล้วเราบอกว่าคือรสชาติมันห่วยอ่ะเข้าใจอารมณ์ป่ะคือ
ทำงานอะไร
อ่ะ
กินแล้วแบบรสชาติหมาไม่แดกเงี้ยแล้วแบบแทนที่เขาจะได้พัฒนาตัวเองไหมกลับกลายเราต้องไปมาเยือนยอเขาบอกว่าแบบอุ้ยอร่อยมากเลยทันที่แบบกูจะอ้วกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ได้ปะ อ้าว
เหมือนเราไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เขาเลยเหรอใช่ไหม
เออใช่ไหมทำไมเราวิจารณ์ไม่ได้หรอสมมติว่า
อืม หนูว่ามันเกี่ยวกับถ้อยคำที่เราใช้ว่ามันทำให้เขารู้สึกยังไง
อืม อืม
สมมุติว่าแบบเฮ้ยพี่ไอซ์มันแบบมันไม่ค่อยโอเคเลยนะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่หน่อยไหมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
กับ
อ่า
อืม
โอ้ยพี่ไอซ์แบบไม่อร่อยเลยหมาไม่แดกเลยอะไรเงี้ยมันเป็นการติเพื่อก่อ
อืม
ติเพื่อก่อใช่ใช่
เหรอ มันเป็นการติเพื่อก่อแต่ว่า
อ๋อมันอยู่ที่ว่าคนเขาฟังเขารับได้หรือเปล่า
แล้วแต่คำที่ใช้
อ่าคือเอาจริงถ้าเรามีเจตนาดีกับเขาจริงๆอ่ะเราก็ใช้คำพูดดีๆให้เขารู้สึกดีก็ได้
ใช่ อืมใช
ตอนเนี้ยคือจาน
ถนอมน้ำใจกันนิดนึง
ใช่
กูใกล้ตีนเติร์กมากกูไม่แน่ใจวิธี
ขอเสริมนิดนึงก็คือจริงๆอ่ะไอ้เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวก็คือผู้เสียหายเนี่ยต้องมาแจ้งความก่อนตำรวจถึงจะดำเนินการได้
อืม คือว่า
อ๋อหมายถึงถ้าพี่โดนด่า
เข้าใจละ โดนด่า
แต่ถ้าพี่ไม่ไปแจ้งความก็คือไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
ก็คือไม่เป็นไรผมไม่รู้สึกว่าผมเดือดร้อนอะไรเงี้ย
กูแจ้งแน่วันนี้ใครรู้จัก
แล้วอยู่ๆอ่ะ <laughs> คืออยู่ๆอ่ะถ้าคุณไม่ได้ไปพูดไม่ดีกับเขาอ่ะ
เออ เออ
เขาจะมาสามารถแจ้งความคุณได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อืม
อ่ะแต่ทีนี้มันมีอันนึงคือในเรื่องของโลกโซเชียล
โลกโซเชียลใช่ใช่
อืม อันนั้นจะเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ใช่ หมิ่นประมาท
มันทำให้คนเราด่ากันง่ายขึ้นนะ
ด้วยการโฆษณาอย่างเช่น <laughs> พี่กินแล้วพี่ก็ไปโพสต์ IG
<laughs> อืม
รสชาติแม่งโคตรห่วยหมา
อุ้ย
เนาะ
ไม่แดก
มะนาวร่วงไปแล้ว
กับข้าวพี่ไอซ์แบบโอ้โห
หมาไม่แดก แต่ประเด็นคือถ้าเกิดพี่พูดแค่ว่าเนี่ยรสชาติเนี้ยหมาไม่แดกมันก็รู้กันแค่ไม่กี่คนไหมแต่ถ้าเกิดพี่ไปโพสต์โซเชียลอ่ะทุกคนในประเทศนี้เขาก็จะรู้ว่า
อืม อ่าใช่ อ่า โอ้คนติดตามพี่เท่าไหร่อ่ะ
คนเนี้ย ก็พอสมควรก็หลายคนก็รับรู้ไงว่าเนี่ยทำอาหารหมาไม่แดก
ก็พอสม อืมเขารู้กันหมดเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้
แต่วันเนี้ยบอกเลยนะครับหมาต้องแดก ที่นั่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอย่างนี้เราจะโดนหมิ่นประมาทปะถ้าสมมติพี่พูดกลับเนี้ยพี่โดนไหม
ไม่เกี่ยว
<laughs> จริงๆมันก็แค่ลักษณะของคำพูดจาไม่สุภาพเฉยๆ
แต่ไม่ได้เข้าหมิ่น
มันไม่ได้ถึงกับว่าไป
ต่อ
กระทบต่อชื่อเสียงของใครหรือว่าแบบไปด่าใครซะหน่อยใช่ไหม
อืมคือต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยโซเชียลมันเป็นอะไร
อืม
อืม
ที่แบบสมมติพี่ทำอาหารลงเงี้ย
อืม
แล้วคนมาคอมเมนต์ด่าพี่
อืม
อืม
อันเนี้ยเป็นความผิดซึ่งเอาไปทำหมิ่นประมาทได้ไหม
ก็ต้องดูเนื้อความก่อนว่าเขาพูดว่าอะไร
คือโซเชียลอ่ะทุกคนก็แบบอยากจะพิมพ์มาแล้วก็พิมพ์ซึ่งจะต้องเตือนเลยนะครับว่ามันอันตรายนะเพราะจริงคุณอาจจะโดนความผิดได้
ครับ อ่ะใช่
ทั้งพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้งในแง่หมิ่นประมาทเป็นคดีอาญานะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่แล้วครับ
หมิ่นประมาทคือการยอมความไม่ได้
คืออย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเพราะว่าไอ้เรื่องเล็กๆนี่แหละมันส่งผลกระทบเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ใช
คืออย่าคิดว่าเขาตามตัว
่
อืม
เราไม่ได้เขาตามได้หมด
ใช่ใช่ใช่
เนาะตำรวจตาม
ใช่ครับ
ตามได
แจ้งความ
ได้หมด
้
ได้ก็เป็นความผิดว่าไปนั่นเขา
พอแจ้งความมาคุณโดนฟ้องร้องขึ้นมาไม่คุ้มนะครับกับการที่เราจะพิมพ์อะไรไปแบบที่ไม่ทันคิดอ่ะ
อืม อืม
อย่างอ่ะหนูพูดไม่ค่อยเฮ้ยตักมาแบบไม่มีใครแดกหรอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออคือแบบเนี่ยเราพูดกันเล่นๆขำๆใช่ไหมเออแต่สำหรับพี่ไอซ์มันอาจจะแบบ
พี่ไอเตรียมไปแจ้งความ
ไม่แต่ทีนี้ภูมิแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไง
ใช่สำหรับคำเล็กๆบาง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงเลยอย่าไปตำหนิ
คำอ่ะ ใช
อืมใช่ใช่
อย่าไป่ต่อว่าไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราโอ๊ยหมั่นไส้ว่ะอยากพิมพ์ด่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง
อืม
สนองความสะใจของตัวเอง
เออมันไม่ได้ไงทุกคนคือ
คือต่อให้มันยังไม่เข้าข่ายในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยมันก็สร้างพลังงานลบเกิดขึ้นละ
ใช่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาเจออะไรมาบ้างการที่เราพูดอะไรไปนิดนึงมันจะไปสะกิดปมในใจเขาหรือเปล่ามันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะดาวแล้วก็แบบมีปมเรื่องนั้นไปเลยก็ได้นะ
อืม
ยิ่งเด็กๆเนี่ยยิ่งน่ากลัวไม่ควร
อ่าเด็กอ่ะ
มีนะแบบข่าวที่น้องเด็กๆอ่ะประถมอะไรเงี้ยที่โดนเพื่อนแซวเพื่อนว่าหรือเพื่อนใช่
อืม ไซเบอร์บูลลี่อ่ะ โดนบูลลี่อ่ะโดนบูลลี่อ่ะ
โดนบูลลี่อ่ะเขากลับไปฆ่าตัวตายก็มี
ใช่
อืม
อันเนี้ยเราจะไปสร้างกรรมโดยที่เราไม่แบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ทันรู้ตัวหรือไม่คิด
เอ้ยผมเล่าเคสหนึ่งให้ฟังซึ่งเคสเนี้ยมันเกิดขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่
คุณโดนบูลลี่เหรอ
ไม่มันเกิดขึ้นจริง
ใครไปกล้าบูลลี่
ออกไปบูลลี่เขา
อ่า
เออไม่ <laughs> ก็คือว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผู้ชายนะ
อืม
คุยไปคุยมาแล้วเหมือนเขาเกิดความสนิทสนมกันและไอ้เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยก็บอกไปว่าให้ผู้น้องผู้หญิงคนเนี้ยแบบโมโหแบบ
อ่าฮะ
มึงไปฆ่าตัวตายสิแล้วน้องคนเนี้ยฆ่าตัวตายจริงแล้วพอ
เฮ้ย
เหมือนพิสูจน์มาไอ้ account ที่เอามานั่นน่ะมันคือเพื่อนร่วมห้องที่เขาเอาไว้สร้างปลอมเพื่อไว้แกล้ง
โอ้อ๋อ
อันนี้เกิดในต่างประเทศนะซึ่งมันแบบโคตร
อืม
อ๋อ
แย่อะ
แย่เนาะ
อ๋ออ๋อ
เข้าใจปะเออ
การพูดอะไรเล็กๆน้อยๆไปอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าคนนั้นอ่ะเขารู้สึกขนาดไหนเพราะฉะนั้นแบบเราสร้างสังคมที่ดีสร้างการ
อืม
ใช่ครับ
สื่อสารที่ดีดีกว่าเจอหน้าปุ๊บอุ้ยอ้วนอ้วนขึ้นปะเนี่ยเงี้ย
อืม เออ
ตัดออก
คือไม่ต้องถึงขั้นให้ว่ามีกฎหมายมาบังคับหรือว่ามีคนมาแจ้งความหรอกเราคิดด้วยจิตสำนึกของตัวเองก่อนดีกว่า
อืม
อืม
ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อใครไหมมันทำให้ใครเสียใจหรือเปล่าหรือว่าเป็นปมในใจเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างวันนี้คนอาจจะบูลลี่แล้วว่าอ๋อทำไมกองไอแต่งตัวอะไรมาออกรายการ
โดนบังคับ
โดนแล้วคือผมโดนบังคับนะครับชุดนี้ก็คือเรื่องนี่แหละเรื่องการใช้โซเชียลก็คือให้ระมัดระวังกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ฝากอะไรหน่อย
ค่ะ ก็ขอให้ร่วมกันสร้างสังคมที่ดีให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะคะ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับด้วยถ้อยคำดีๆเนาะถ้อยคำที่สร้างสรรค์จะตักเตือนกันจะติเพื่อก่อก็ใช้คำที่สุภาพและสร้างความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะ
ครับ
ครับอยากให้นึกไว้เสมอนะครับว่าคำพูดของเราหรือปฏิกิริยาของเราเนี่ยมันเป็นห่วงโซ่ที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อคนที่รับสารนั้น
อืม อืม
นะครับ
ยังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกันแล้วก็พยายามแล้วกันเนาะทำในสิ่งที่มันเหมาะสมเหมาะควรอะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับผม
โอเควันนี้เรา4คนนะครับต้องลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่
ค่ะ
EP หน้านะครับผมว่ะ
สวัสดีครับ